ป้องปายจะพาไปเก็บ ใบชะพลูนะคะ ใบชะพลูหรือผักคุณเลิศนะคะ อีสานเรียกว่าผักอีเลิศนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูอันนี้ก่อน อันนี้คือต้น มะเฟือง จะพามาชมดอกมะเฟืองกัน ปีที่แล้วดกมากต้นนี้เก่าแก่ประมาณยี่สิบปีแล้วนะคะ พี่น้องเคยเห็นอดอกมะเฟืองไหมคะ นี่สวยมากเลยนะ นี่ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมจ๊ะทุกคนเนี่ยโอ้โห นี่ค่ะ นี่ต้นใหญ่สูงนะคะ แต่ปีนี้ไม่มีดอก ไม่มีลูกนะคะ ยังไม่มีลูกนะ มีแต่ดอกนะคะ นี่จ้า ไปะเดี๋ยวเราไปเก็บอันนี้กัน เราไปเก็บอ่าผัก ชะอมเออ ชะพูกัน นี่นะจ๊ะ ผักชะพูเกิด สวยงามมาก สวยงามมากพี่น้อง ชะพูมีประโยชน์มากมายนะคะ สามารถทานสดได้ ทาน กับ ยำแหนมเนาะ หรือว่ากับลาบกับก้อย หรือว่ากับ แกงอ่อม ก็ได้นะคะ ไปทำแกงอ่อมก็อร่อยมากนะคะ มันมี มันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมันเนาะ เนี่ย สวยงามมากเป็นดงเลยดูสิ นี่ฝนตกใหม่ๆยิ่งแบบว่า แตกยอดขึ้นมาสวยงามมาก เราก็จะเก็บไป ไปไว้รับประทานนะคะ มันมีประโยชน์มากมายนะคะ สามารถเป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะ เพราะว่า บางคนเขาก็ไอใช่ไหมไอแล้วก็เอาไป กินไปเคี้ยวเคี้ยวกินกับใส่เกลือนิดนึงนะ แล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว กินเข้าไปนะคะ มันก็จะบรรเทาอาการไอได้นะคะท่านผู้ชม มีประโยชน์มากมายนะคะสำหรับใบชะพูนะคะ บ้านไหนมีบ้าง น่าจะมีแทบทุกบ้านนะ เพราะว่าเขาก็ มันเป็นผักที่กินได้แล้วก็เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะ ดูยอดสวยงามมาก เนี่ยกินกับยำแหนมเนาะแหนมที่เขาขายกันตามตลาดนะนะ อร่อยมากกิน กินได้หลายอย่างค่ะ สามารถกินสดก็ได้กิน เอาไปทำอาหารอ่อมหรืออะไรก็ได้นะ กินสดก็ได้นะคะ เป็นมีประโยชน์มากมายนะคะ ใบก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เนี่ยกลิ่นเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเนาะ อันนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะคะ อันนี้คือ ต้นชะพูหรือใบชะพูนะคะ ดูยอดอ่อนๆนี่สวยมากเลยเนี่ย ฝนตกก็ นางก็จะแตกยอดแตกกิ่งขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ เนี่ย ปลูกง่ายมากนะคะ สามารถเอาไป เอาเนี้ยไปเสียบไว้ในดินมันก็จะขึ้นได้เลยนะคะ สำหรับต้นอันนี้นะคะ ปลูกง่ายนะคะ โตไวนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เยอะมาก เยอะมากมาย ไก่กอง เก็บยังไงก็ไม่หมด เพราะว่าแต่เราก็เก็บแค่พอกินนะคะ เราไม่ได้เก็บเยอะเนาะ เนี่ยใบเราก็จะคัดเอา ที่มันสวยๆ เขาก็เก็บแบบนี้นะคะ เวลาเก็บเขาก็หักเอาแบบตรงข้อมันเนาะ เปาะเปาะเปาะเลยเสียงดัง กรอบมาก นี่ค่ะ โอ้โห ดูมันก็จะเลื้อยไปทั่วอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเลื้อยของเขาไปทั่วแบบนี้เลย สวยงามมาก ใบก็สวยสวย อันนี้คือปลอดสารพิษนะคะ คือธรรมชาติล้วนๆนะคะ ดูก่อน มันเป็นดินแค่นี้เอง นะคะ เป็นดินเขาก็มาชำเอาไว้แม่บ้านนะคะ แม่บ้าน พี่แม่บ้านเขามาชำเอาไว้นะคะ หลังจากกินเหลือนะคะ ที่เขาซื้ออะไรอะ แกะแหนมเนืองหรืออะไรสักอย่างเนาะ ที่เขาก็มาเสียบเอาไว้ ที่เขา อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ก็ไม่แน่ใจ พี่เขาบอกอยู่ไอ้แต่จำไม่ได้แล้วนะคะ นี่ ดู พี่เขาปลูกเอาไว้นะ ไม่ใช่ต่ายนะ <laughs> แม่บ้านเขาปลูกเอาไว้ แล้วเขาก็ไม่ ทานกันหรอกค่ะ เขาปลูกให้สวยงามเฉยๆนะคะ นี่เราอยากทำอาหารเราก็มาเก็บเอาได้ประมาณนี้นะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ สวยงามด้วย ปลอดสารพิษ กินได้สดๆทั้งสุกและสดนะจ๊ะ นี่สวยงามมาก ไปใส่แกงอ่อมนี่หอมมากเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า